ที่ท่านรอคอย ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับกับคุณโจ๊ก พุธพงษ์ เพียรเจริญเลยครับ และน้องเดเด้วอง ไอศูนย์ ทิพย์ประชาบาล
เสียงเพลงครวญ ชักชวนแฟน
ปรบมือดังๆสักครั้งครับกับคุณโจ๊ก พุธพงษ์ เพียรเจริญครับ
บอกพี่ ลิเก เล่นดีหรือ เปล่า ท่านเคยดูหนัง เขาเล่นให้เห็น เพียงเงา ลิเก สูงเซ ซบเซา มาก้าวสู่หน้าเวที รูปสวยสาวแซ่ ความแก่ ปิดบัง ไม่ได้ เพราะจนจึงต้อง ทนไป ขอความเห็นใจ น้องพี่ ดังเลขผู้ลด เมื่อออกสู่หน้าเวที พอกหน้าตัวดำดูดีศักดิ์ศรีสุดแสนเศร้า ใจ เมื่อหมดเวลา ล้างหน้า และเปลี่ยนชุดเก่า กลับบ้านเธอใจ เล่นเหล้า แม่ถามลูกเหนื่อย มั่งไหม ต้องทนเก็บกด รันทดสุดเจ็บปวดใจ บอกแม่ ด้วยน้ำตาไหล แม่จ๋าเข้าใจ ลูกขอสัญญา จบเสียงเพลงครวญ รบกวนเวลา ขอกราบ ดิ้นรนทนรับสภาพหัวใจ อาภัพแพ้ พ่าย ห่วงแม่ที่รักลูกจะ
น้องเดเด้วองครับเชิญเลยครับ
ทนเคียงแม่ ไป สิ้นลม ลูกลงวันใด ฝากแฟนหญิงชาย บันทึก ไว้
ขอเสียงปรบมือครับกับนางเอกเสียงบทไพเราะคุณโจ๊ก พุธพงษ์ เพียรเจริญครับนางเอกพิรมพรยิ้มไว้ส่งเข้าประกวดนะ และพบกับเนเน่วองหรือนายไอศูนย์นะครับทิพประชาบาลนะ
ผ่านงาน รานเพชร ของดีมีเกรดก็เก่ง แต่วันนี้ มีเสน่ห์ มาเล่น ลิเกกา กัน รับบทเบาๆเราชื่อสบาย ลูกสาวคนใหญ่ คับบาง พ่อสร้างสรรค์ให้ ไม่เคยห่างร่ำรวยสยาง ไม่ยาน สบายใจหนอ ขอเน้น เพราะพ่อ ฉันเป็นกำนัน น้องสาวนี่น้องสาว
แม่สายบัว หัวใจ สะบัด
แม่ร้องเหมือนไฟตก
รักแต่พี่ทักหนุ่มบ้านทุ่ง
คู่แข่งกัน
เป็นสาวสดใส อยู่ไกลกรุง หนุ่มๆก็มุ่ง หมายมัน
ใส่ชุดเดียวกับอะไรไหว้พ่อแก่เลย
ฉัน ความสุข สวยสดใส
นึกว่าดาวเรือง
ร่ำรวยสบายเบิกบาน
สบายสายบัวครับ
สวัสดี
เอเน่วองครับหรือไอศูนย์
โอ้ยพูดถึงความรวยในแถวบ้านย่านนี้ใครก็สู้เราไม่ได้นะน้อง
ใช่พี่แข่งอะไรนะเขาว่าแข่งกันได้แต่แข่งเรือแข่งพายแข่งเป็นเจ้าของร้านเพชรเนี่ยแข่งลำบากนะเจ้าค่ะ
แน่นอนค่ะ มีใครจะค้านอะไรไหมคะ เห็นกรี๊ดโอ้โหโบกมือกันสวัยเลย ขอบคุณนะคะโอ้ยนี่วันนี้นี่นางเอกพี่ลมพรมาเป็นติวเตอร์ให้ข้างฉากเลย วันนี้ดวงแก้วลูกท่าเรือมาแล้วมาให้รางวัลกับปนัดดาอยู่ยั่งยืนนะครับให้รางวัลแต่ว่ารอไม่ไหวต้องรีบไปเยี่ยมไข้ที่โรงพยาบาลศิริราชก็เลยไปก่อน พูดต่อ
โอเค พี่สบายช่วงนี้ทำไมพี่ดูสวยสวยจังเลยล่ะจ๊ะ
แหมใกล้จะถึงวันเกิดพี่แล้วอีก2 วัน
นั่นไงว่าแล้วไงแล้ว งานวันเกิดอ่ะ มันจะเกิดจัดแบบไม่มีอะไรเลยเหรอจ๊ะ
โอ้ยไม่ได้สิโอ้โหเรา สโลแกนของพี่คือชิบหายไม่ว่าต้องการชื่อเสียง
เสียเงินเท่าไหร่ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ต้องมีคอนเสิร์ต จัดงานยิ่งใหญ่
อยากได้นักร้องใช่ไหมจ๊ะ
โอ้พูดถึงนักร้อง เดี๋ยวเราไปชวนกระถินดีกว่ากระถินมันเสียงดีให้มันมาร้องงานร้องเพลงงานน้อง
นางกฐินที่พี่ชายมันชื่อพิทักษ์ใช่ไหมจ๊ะ
แน่นอนสิ ทัศน์พี่ทัศน์พี่ทัศน์พี่ใหญ่
พอพูดถึงผู้ชายแล้วก็คันขึ้นมาเชียว
ขนลุกเลยน้อง
ขนลุกเหรอคะ
ท้องร้องจอกๆเลย ไม่ตกถึงท้องมานานแล้ว
ไม่ตกหรอกค่ะเพราะพี่ทัศน์เขาว่าเราขนาดนั้นนะใครๆเห็นเขาก็ชอบกันทั้งนั้นแหละค่ะ
ใช่
งั้นเราไม่ช้ากันดีกว่าค่ะรีบไปบ้านนางกฐินกันดีกว่า
แล้วก็เมื่อกี้พี่ร้องไปแล้ว
ทำไมล่ะคะ
บอกร้องเข้าให้น้องร้องหน่อย ผัดกัน
ดีแล้วไหมคะ
ดี
ดีแล้วค่ะพี่ถ้าดี
เราต้องร้องหน่อยสิ
แล้วจะให้น้องร้องเพลงอะไรล่ะคะ ร้องเพลงอะไรดีคะพี่
ถ้าร้องเพลงเข้าน้องจะร้องเพลงอะไรน้องก็ร้อง
เพลงอะไรล่ะคะเพลงเข้าอ่ะ
ก็ร้องไปเหมือนน้องอยากจะร้องเพลงอะไรน้องก็ร้องสิ
ร้องไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ร้องไปเรื่อยๆเราไม่ใช่ลิเกอาชีพเขารู้กันอยู่แม่ๆเขาก็รู้
แม่ขา คือไม่ค่อยได้ร้องนะคะ
เอาไวๆเถอะ
ทนฟัง
จะ5 โมงแล้ว
ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ
รูดซิป
เอาเพลงนี้แล้วกันค่ะนักดนตรี ไป ไปไปไปเราไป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  ไปไป
เริ่มได้ก็ต้องร้องก่อน
ไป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  ไปหรือว่าไปเอ๊ะเราไปหรือเราไป
ไปดีกว่า ท่านผู้ชมครับ